สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 1 มกราคม 2566 ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบของขวัญปีใหม่ 2 รายการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าครบแล้วนะครับ ของขวัญอันแรกก็คือ ทุกบัตรได้เงินเพิ่ม 200 บาท ก็ทำให้ใครที่มีวงเงินรูดสินค้า 200 เงินก็เข้าบัตรไปแล้ว 400 นะครับ เงินยอดรวมกันเลยนะครับ ใครที่มีวงเงินปกติทุกวันที่ 1 300 บาท เงินก็เข้าบัตรไปแล้ว 500 บาท ยอดรวมกันเลยนะครับ ทั้งเงินเก่าและเงินใหม่ ก็ใช้ได้ครับ 400 500 รูดซื้อสินค้านะครับ วงเงินของขวัญปีใหม่อันที่ 2 ก็คือค่าก๊าซหุงต้มครับ ปกติได้ 45 วันนี้ก็บวกให้อีก 55 ก็ค่าก๊าซหุงต้มเข้าไป 100 บาท เข้า 1 มกราคม 66 ใช้ได้เลยนะครับ วงเงินอื่นที่เคยเข้าวันที่ 1 ก็เข้าตามปกติครับ ค่ารถ 500 นะครับ ก็แจ้งให้ทราบสำหรับคลิปนี้ทักทายท่านผู้ชมปีใหม่ 2566 ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดี เป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้ถูกหวยข้างล่างข้างบน เจอแต่คนจริงใจไมตรี ชาวนาให้มีข้าวขาย ชาวไร่ให้พืชผลดี ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน